สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มายามด่างจ้าพูนพ่อใหญ่
พูดไกลอยู่พุ่น
หางเวอเวอบ้าเป็นตาตัวใหญ่แต่ตัวนั้น
ตายก็ตายซะละเอ้า
สามแล้วอู้อู้ เพี้ยน
เบิ่งนี่เพิ่นเอ้ยเข้ามาบ่ได้ก็
ปลาไปได้ปลาเหลืออยู่ปลาตองกับปลา
แล้วแต่ครับ
ปิ้งปลาตำบักหุ่งลวกอัน
โอ้ยบ้านเฮาจะไปเว้าไป
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดีฟ้ามืดมัวมัวสลัวไปหมด
<laughs>
<laughs>
ลุกขึ้นมาเหมือนเป็นแจงแกงปังเนาะพ่อใหญ่
น้ำท่วมน้ำแจ้งเต็มอยู่มื้อนี้ใส่ด่างนะครับมื้อนี้
น้ำเป็นฟองเลยคือจังห้อยเหี้ยคนมาเถอะพ่อใหญ่ มายามด่างจ้า ปุ่นพอหำไปอยู่
เก็บตัวบ่ของเฮาเอา นี่เป็นกี่เมีย โอ้ย
พูนพ่อใหญ่
โอ้ยดิ้นอยู่พุ่นไกลอยู่พุ่น
หางเวอเวอบ้าเป็นตาตัวใหญ่แต่ตัวนั้น หางเวอเวออยู่ อย่าหลุดก่อนเด้อ
รู้ดอกปวดอ่ะ ความสกปรกอ่ะ ตั้งที่ว่าแท้ โอ้ยตัวนึงอีกอ่ะ
โอ้นี่ตัวหนึ่ง
ง่าย
เอา
ท่านตายอยู่ใกล้ใกล้ตายแล้ว
<laughs>
สามเลย ต่างท่านในเครื่องอยู่
ตัวพุ่นเป็นแต่ตัวใหญ่พ่อใหญ่ เห็นแต่หางเวอเวออยู่บักใหญ่เลย
คำผันเดี๋ยวออกในระบาด
พ่อใหญ่ปอมปลดปลาบ่เก่งคือพ่อหำเด้อพี่น้อง <laughs> ตายเบิดตายก่อนตอนละพ่อใหญ่
ตายก็ตายซะละเอ้า
สามแล้วอู้อู้ เต้นสูงสูงเด้พ่อใหญ่ปลานี่
บ่เต็มเงาแล้ว ว้าย อะไรเดือกขันบ่กู้ อันนี้บ่ดีเลย อยู่ลึก นะไปเบิ่งอีก เบิ่งขีด ยังเยอะขึ้นบาดเลย อยู่ตากมันแห้งมันสางออก
โอ้มีแต่ปลาตะเพียนเลยพุ่น
ว่าตองข้างในตัวอยู่ นี่ตัวนึงอีกอะ
นั่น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 
ตามหาพ่อแล้ว
ว่าตัวนี้บ่ เห็นตาหางอ่ะ
ตอง
ปลาตอง
ปตองแล้วบัด
น้ำลึกบ่พ่อใหญ่นี่
บ่เลิกปานใด วันนี้เฮาสิเอาปลาตอง เหมือนอายุเราเด้อด่างก็ได้นี่ล่ะ ใส่ปีละ แต่ใส่เดือนใส่ปีหนึ่ง
นั่นปลาดุกตัวนั้นพ่อใหญ่ว่าทันตายอยู่นั่น
มันปลาดุก
โอ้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 
โอ้ย
เอาพ่อใหญ่ข้อยว่าคือจั่งปลาตัวหนึ่งแถคาอยู่นี่เห็นบ่ อยู่ด่าง
เดี๋ยวเบิ่งอยู่นะ
เสียดายปลาจอกเนาะปิ้งแซ่บเด้ จะว่าขี้แตก
กินเลย
บัดนี้เขาก็เริ่มเน่าเด้บัด นั่นข้อยว่าปลาอิหยังบ่ถือขึ้น
มีนะ
มี ปลากาน้อยคือหยัง
ปากกา
ปลากาน้อย นี่ได้ปลาดุกบัดปลาดุกบ่ตายเนาะพ่อใหญ่อู้ตัวงามเด้ต้น
มาถือ เอ้ยดังเลยตัดทิ่มเลยนี่ ดุกที่เส้นหางตัวงามตัว
โอ้
ยากอย่างเรียกปลาดุกก็ได้
โอ้ เฮาไปยามด่างมาแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ ได้ปลามาปิ้งพี่น้อง
มันถึง6ตัวนี่เนาะ แต่ว่าได้ทิ่ม2ว่ะ
เฮ้อได้ทิ่มตัวหนึ่ง
มัน
ได้ 5 ตัวได้5ตัวได้ทิ่มตัวหนึ่ง
ถึง 5เลยเนาะ พอหำบ่ได้จักตัวแล้ว
บ่ได้เลยติสอด
บ่ได้จักตัวมันจมไม่ค่อยได้บาด
<laughs>
โอ้สิใส่น้ำกันเนาะทำไมว่า
ซื้อด่างไหมพ่อใหญ่ลืมบอกพ่อยัดโอนเงินมาให้นั่นล่ะได้ซื้อด่าง
ที่
ได้ซื้อด่างพอดีพ่อยัดได้ซื้อด่าง7เส้นเส้นหนึ่ง
แต่ว่าเบิ่งแล้วว่าสิเอาอยู่ดิ มันเป็นงามๆอยู่
390พี่น้อง
คือเขาใส่ง่าย
จ้ะ ด่าง7เส้นได้ถือปลาตะเพียนพี่น้อง
เบิ่งได้เพื่อนเลยตัวมาบ่ได้ก็บอกเฮาเด้อนี่ละดังตัว
พ่อใหญ่ยกขึ้นทั้งสองก็ได้
เอามาให้แล้วเฮาก็จัดการจังซี่ล่ะนี่
โอ้โอ้โอ้หัวคนหัวคน <laughs> หัวคนหัวคน
ระวังดีๆ
นี่พี่น้อง ปิ้งปลาตะเพียน
ปิ้งไปแม่เพิ่มเต็กกับตำหุ่งกันเนาะ
มื้อนี้ เฮาสิตำบักหุ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เติม แม่นตำหุ่งเด้บัด
ตำบักหุ่งอ่ะพ่อใหญ่เฮาเอาไว้ห่างๆก่อน
น้ำแจ้งก็ขึ้นกะเขาเน่าหมดแล้วบัด
ปลาก็ตายเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปลากระต่ายแต่ว่าสังเกตมึงแล้วว่าเราต้องไปใส่ยามเช้า กินข้าวแล้วเราพยายาม มันจึงสิบ่ตายถึงตายก็บ่เน่านะ
มันดิเฮ้ยเป็นไงพ่อใหญ่
โอ้มาครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้
น่ากินแล้วแล้วจ้า
กินตำหุ่งยามเช้ายามเว้นเนาะนี่แม่
ย่างเว้นตำบักหุ่ง ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาตะเพียนตำบักหุ่งลวกอันอิหยังก่อน ผักบุ้งจ้า ตำบักหุ่ง หวานบ่พ่อใหญ่ผักบุ้งกินเบิ่งกันนะ มันยอดใหญ่มันเป็นตะหวานไหม
จังว่าก็เจ้าสิไปเก็บบ่เบิดเด้บ่
<laughs> น้ำบกก็ล่ะพ่อใหญ่มันก็สิบ่เป็นตะมันทอตอนน้ำขึ้นเนาะ
น้ำไม่ใช่ว่าบกเด้
ฮะ
น้ำสูงโต
ส่งตัว มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่ง
พอสุกก็บ่อยู่แม่มือก็บ่อยู่มื้อนี้เพิ่นไป พบหมอ
เพิ่นไปธุระ ไปธุระพอสุกไปธุระจ้ะ
มาบ่หามา
โอ้ยดีดี
ปลาตำหุงยำน้ำจังยำเสา
เตียง กลางเว้น
ปลาก็บ่ได้หลายเพิ่นได้3-4ตัว แจ้งตัวใหญ่
ตัวนี้เพิ่นตัวนี้บ่มันตาย
ลุงมือบอกว่ามันถึงดัง7 เซนว่าซั่นว่า ก็เลยเอาดัง7 เซนไปใส่เส้นหนึ่ง
โอ้พี่เพิ่นตัวพี่ว่าตัวเล็กๆนี่ พี่น้อง พ่อใหญ่ปอมได้เลียมือพี่น้อง เดี๋ยวเอาจานมา
มาเด้อครับพี่น้อง ยังแต่มาอยากมาเด้อคนรักเขามาเด้อเปิดเด้อ ตัวอย่างแล้วว่า พี่น้องเฮาทุกคนล่ะครับ
ใส่แว่นก่อนสิบ่เห็นหุงกลาง ตัวนี้มันตายตัวไปเนี่ย
ปลากันมันเนี่ยแต่ว่า
ข้าวไหม้ปลามันเด้พ่อใหญ่
แม่นคือเขาเจ้าเว้าอีหลีตัวนี้ไหม โอ้ พ่อก็เจ้าซื้อกันดีเด้อว่าเจ้าปลารุ่นนี้ไปนี่ว่าบ่คู่กันเลยนี่
ปลาตะเพียนเขาเจ้ามักเออพ่อใหญ่ขอตัวใหญ่เด้อ
เอาเลย
<laughs> คือสิแซ่บคักซั้นดอก
อายุกินนะครับนะ โอ้
เบิ่งเพิ่นนำก่อน พี่น้อง แซ่บคัก อืม
นี่คือล่ะครับบ้านเฮา
พ่อใหญ่ สมมุติว่าเราในบักกอกนี่ไปฝังไว้มันสิเป็นบ่
ฟังบ่ได้ที่เบิ่งสถานที่แล้วเด้อ เป็นก็ได้กินต้นยอดคือเก่า เพราะว่าตะกี้
ทางหลังเราพู้นบ่
โอ้ยบ้านเฮาก็สิไปบ่ไปไส บ้านเฮาก็บ่ถือว่าอึดปูอึดปลากินเด้อครับพี่น้อง แล้วก็สุดแต่ผู้หาเด้อครับ ผมสังเกตเบิ่งดูแล้วว่า บ้านเฮาบ้านปลาแต่ว่าซื้อปลาดีกว่าสุบัติ ปลาได้ขึ้นจากหนองนี่แม่นแล้วครับเขาเจ้านี่เอาเลย เดี๋ยวเบิ่งแล้วพี่น้องทางอื่นก็เจ้ามาหาหลายดิ ทางในเมืองทางตลาดทาง ไสเนี่ยแหละครับมาหมดแหละครับเขาเจ้าจักว่าหนองกระสุมอยู่ไสอยู่ไส บางคนเก่าแห บางคนเก่าด่าง บางคนเก่าเบียด มากับเมีย
อืม
จะไปหากิน มาหาเล่นซื้อดอกสังเกตเบิ่งเปิดเพลงฟังเซ้ยทกเบ็ดนั่งอยู่ดากรถเนาะ โอ้ว่ะ นี่สิครับ ความสุขของไผมันอย่าว่ากันเด้อบัด
เพิ่นมาบรรยากาศ คือเพิ่นเฮ็ดงานมาเมื่อยๆล้าๆแล้วเสาร์อาทิตย์เพิ่นมาพักผ่อน
แม่น ได้บ่ได้ก็บ่เห็นว่าเพิ่นจมนี่ล่ะ ไปเบิ่งเพิ่นก็ได้อยู่ มื้อใดเขาเจ้ามันก็ ตัวละ10 กว่าโลเด้อครับปลาอยู่น้องตุ่มมึงตัวน้อยเด้อ มันเขาก็เอิ้นไปศพเอิ้นไปโห่ทางอื่นเขาเจ้าอาจจะเอิ้นไปศพหรือยังไงล่ะ ไงครับพี่น้องจิตจนแดงครึ่งละ ดังกันบ่มัน ได้เบอร์ใหญ่ๆนี่บ่ได้กินดอก ผมถึกแล้วปีนั้น เดี๋ยวขึ้นเรื่องได้ก็ขึ้นบ่ได้เนาะ ต่อไปมาก็ได้ยินแต่เสียงดังสู้อันก็ไผจวดอยู่ล่างตัวเนาะ ว่าก็จะหากินซ้ำนี่เฮ็ดได้ก็บ่ได้ผมพี่น้อง ใส่ด่างตกปลาจังซี่
อืมมันคักแม่นบ่
<coughs> มันตัว <coughs> มามันในขีดว่าเป็นรูป <coughs> ตกอยู่ก็จริง <coughs> ฝนตกอยู่ก็จริงแต่ว่านั่นมาโซ่เป็นรูปหมอกหลายว่ะ สิคือที่กันหมอก เพราะว่า
เอาไปกินน้ำจังบ่อื้อฮือโดด
ปลามันสิ หนีจาก
อืม
ปลาสิหนีจากไร่จากนา สิหาลงบวกลงหนองสิแรงสิกว้าง
อืม
ปีลูกชายเกิดหังคักเนาะ เกิดเดือน10บุญก่อสากบ่ได้ไหม
อืม
โอ้ยแม่เพิ่นอยู่ไฟบัดนี้ตะเกียเขาเจ้าก็อยู่ไฟเนาะ ฝนตกบักใหญ่ <coughs> เขาเจ้าไปเบิดแล้ว โตสิไปจังไดล่ะบัดนี้
น้ำล้นทาง
สิไปก็ว่า เบิ่งผู้หนึ่งแหน่ว่าซั่นผู้หนึ่งก็อยู่ไฟอยู่ว่าซั่น เลยตัดสินใจว่าออกไปรุ่นหมู่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องกันจักเจ้หน่อยก็สิจักตัวเนาะ อยู่ข้างเฮียนเจ้หน่อยเฮานั่นล่ะ ให้ว่า มันเป็นบวกกล้วยนอนตะกอนนะ มีแต่ปลาดุกแดงใจวายอยู่ในบวก ตัวกัน <coughs> เอาแหตึกกบไปน้ำมันนี่แหสองศอกวะเนี่ย ตึกคุ้มไว้อยู่ในบวก หมูบืนขึ้นก็จับเอาก้อนมันเถอะ โอ้ได้คักด้วย เขาเจ้าไปก้อนเขาเจ้าก็ว่าบ่ได้เนาะ มันกัดทมไผทมมันเนาะว่า อยู่มองแสงน้ำประปามันดูเสมอแล้วครับผมบ่อยู่หั่นล่ะ <laughs> เจียมก็บ่มีน้ำประปาดอกมีแต่บาดาลหลวง
กินข้าว
อ้อนบ่เคยกินปลาหมดคักปานนี้เที่ยว
เป็นไงเฮาบ่ทันได้กินตำบักหุ่งจักเที่ย
บ่กินจังได๋กินแล้วสิเบิดแล้วแม่นแหม
บ่เฮาบ่ได้กินโดนแล้วนะ ปิ้งปลากับตำบักหุ่งแหม เฮาบ่ทันได้กินจักเที่ย
เบิดแต่แนวสิตำว่าสิตำบักหุ่งมื้อใดเขาเจ้าก็เอาบักทั่วมาให้ตำตัวก่อน <laughs> มันก็เลยบ่ได้ตำหุ่งเที่ยแหละครับพี่น้อง
ผักก็หวาน เป็ดมันสิหวานคือเฮาบ่
ผักบุ้งนี่แน่นตัวนี้ หมดยามเท่านั้นล่ะ ยอดว่าสำจะซ้ำนิ้วมือ
แม่ปอมมาเจ็บมาต้มให้เป็ดคนกินก่อน
<laughs>
เดี๋ยวบอกผัดมากิน
เห็นเพิ่นไปเก็บผักบุ้งให้เป็ด เขาเจ้าก็เล่าแต่สิเคลียร์แต่หยังขึ้นไปมันนึงมันเพื่อแล้วเนาะ
เพิ่นมาเก็บเอายอดคือเจ้าเด้พ่อใหญ่
จักแล้วบ่จักนะ
เพิ่นเอาเบิดเด้
<laughs> เป็ดก็สิแซ่บตัว
แต่ว่า
เดี๋ยวตอนนอนไม่กินดิ
เจ้าเก็บมาจั่งซี้ก็ดีอยู่คนได้กินนำ คันเอาจั่งซั้นมาคนบ่ได้กิน
โอ้ย ผักบุ้งหลายก็รอสิไปหาไว้ตั้งเที่ยงในยอดเต็มอยู่ไหม
จั่งพอไว้นั่นแหล้ว
เก็บเขาเดียวนึงก็เต็มเลย ปัง ปอด
หม่องของมันก็จั่งแซ่บ จั่งบ่มีข้าง
แดงใส่ด่างมันแนวด้วยนี่
เดี๋ยวสิไปซื้อมาให้ซัว
ลุงว่า บ่ได้จักตัวเลยพะนะมัน โอ้ยยังเฮ็ดก็ได้ดอก ทางปิวมันใส่ยาก ฮะ ที่ฟ้าอ้อมกันมัน
ระวังกับว่ามัน ระยะซ้ำนี่พ่อใหญ่สวยกว่านี้อยู่
ช่วงนี้ละ ปลาหนึ่งมัดเนี่ย
ตกขวบเก่า มันแสบแม่พ่อใหญ่มันธรรมชาติ
มาพอสุกมาจำจีบผมแม่ พอสุกไปคบแพทย์เลยครับมัน กับแม่มือ
เป็นคือบ่มีใคร
เอ้า
ใครออกหรือบ่
โมเมนปลาสิใครจะซ้ำนี่ เขาเอิ้นปลากำลังเติบโต คันเป็นคนก็หัวจะเป็นบ่าวเป็นสาว พ่อเขาเจ้าจากได้คักเด้อ ใส่ยังไงกัน ดังเส้นเดียวนึงถือจูรูจี้ลีอยู่นี่มาปาดโธ่ว่ะ
คนที่กินแต่อันปลานิลกับปลาตะเพียน ตะเพียนก็ต้องตัวใหญ่
เมื่อใดสิแวะก็บอกกันนะเพื่อนเอ้ยจัดการให้เบิ่งกันนะมันสิได้หยังบ่ได้หยังต้องมีแนวได้ให้อยู่แล้วล่ะ ฉี่ก็บ่ขมคือยังหน้าแรงเด้
อันนั้นจะว่าเคี้ยวเหนียวหั่นดอก
แม่น ฉี่บ่ค่อยขมแซ่บ ขมอยู่แต่ก็เอิ้นว่าขมพอดี
หาเฮาได้มาบ่รุ่นเฮาหลาบเนาะ
ลาบมันแซ่บคักปลาตะเพียน
มันจังซี่เนาะ โอ้แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
บ่อยขึ้นมาใกล้เด้ครับนี่กำลังเล่นน้ำอยู่ เขาก็บ่ ใส่ใจกินปานใด ดันอยากออกเฮียน เล่นล่าเล่นเมียคักก็มาแอวตัวนี้ มาเป็นไดหัวนะ
พ่อใหญ่เฮาบัด ปลาเหลือตัวนึง โอ้แซ่บค่ะ ปลามันบักคัก
ไม่ปลามันนึกว่านะ หน้านี่หรอกนาเขาเจ้า เฮ็ดต้อมเฮ็ดต้อนเฮ็ดหลุมเฮ็ดไสอยู่น้ำไห้น้ำนา ปลาจะลงบวกลงหนองหน้านี่ละ
เอาเฮ็ดปอมตุ่มคักตุ่มเนี่ยเอาเลียไป
เดือนนี้กับเดือน บ้านเฮาก็เดือนเดือน11เนาะ ปลาสิลงหมดเลยเด้บัด
เอาไปยังไงบ้านอู้ ขม กินหมองทองขมดูเลย
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ก็บอกน้องเฮามันกับพี่กับน้องทุกผู้ทุกคนล่ะ การเฮา หาอยู่หากินแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เป็นได้ต้องได้กะ จังค่อยติดตามถึงเด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อพ่อแม่เฮาไปให้ไปนางสิเพิ่นบ่ได้ปูได้ปลามาสิเพิ่นก็ เห็นปูใต้น้ำสูงทางมันก็เจ็บมาปนสู่ลูกสู่เต้าเขาเจ้ากิน ลูกเก่าคนสิพ้นก็อิ่มนี่แหละครับ แต่ใหญ่เป็นผู้เป็นคน ปูอ้อยหรือว่าหลานอยู่ของนี่ล่ะ ปูมันอยากกินป่นปู หลานก็บ่เคยป่นปูเสียเนาะเอามามันก็ป่นหมดถึงดองน่ะเนาะ เทใส่ถ้วยออกมาโอ้ยดองฟูขับถ้วยเยอะแล้วนั่นนี่เขาว่าคนบ่เคยเฮ็ด ครับพี่น้องมันนี่ก็ได้ผมก็สิลาจากพี่น้องสิเกินเด้อครับ ขอให้โชคดีมีเงินมีทองหรือว่าใกล้สิสิ้นปีใหม่แล้ว ให้มีความสุขความเจริญ การเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าการไปกันมาอย่าให้มีภัยอันตรายเจ็บพี่น้องเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมสิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ